สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของน้องฮักแพง
วรัญญาภรณ์
พี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้พามาส่องอีกหนึ่งศิลปินใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่ากันว่าเพิ่งสิมาขึ้นกับสาวน้อยบ่ทันได้โดน
10 กว่าวันพ่อใหญ่
แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานชาวร้อยเอ็ดพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มาแฮง มาแฮงสุดๆ ตอนนี้ แล้วเมื่อคืนนี้ถือว่ามาลัยแสนแตกเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ของน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เป็นลูกเป็นหลานของแม่นมกั้น บ่ว่าสิเป็นน้องโซเฟีย น้องฮักแพง แล้วก็ศิลปินที่มาออดิชั่นอีกหลายๆ คน นี่ล่ะ ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แล้วเมื่อคืนนี้งานอยู่เกษตรวิสัยพี่น้อง เป็นงานของทีมผู้ใหญ่บ้านกำนันของชาวเกษตรวิสัย เมื่อคืนนี้เป็นตาสะออน มาลัยแสนน้องฮักแพงแตก
ค่ะ ถือว่าเป็นมาลัยแสนครั้งแรกในชีวิตของน้องเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาเห็นภาพบรรยากาศแล้วเฮาก็ดีใจนำน้อง เว้าบ่ออกพ่อใหญ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้คุยกับแม่นมกันเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงขนมจีนน้ำยาทีมงาน Mungkorn Esarn พี่น้อง เลี้ยงขนมจีนก็แซ่บแซ่บพ่อใหญ่ นั่นล่ะ เว้ากับแม่นมกัน คุยกับแม่นมกันอยู่ว่ามาลัยน้องคืนนี้สิถึงแสนบ่ ซึ่งตอนนั้นยังบ่ทันได้ถึงแสน แม่นมกันว่า 90,000 กว่าบาท แต่ว่าก็ยังมีโอนมาเรื่อยๆ จังซี่แหมพ่อใหญ่ แล้วเมื่อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปส่องทาง บ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊กของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ หรือว่าในบ้านฮักของน้องฮักแพง แสนแตกเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นมาลัยแสนครั้งแรกในชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งพ่อใหญ่ สุดยอดอีหลี
สุดยอด
จนว่าน้ำตาน้องไหลพูๆ เลย แล้วก็ลูกพ่อเดียวกัน พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขามาปลอบน้อง คือว่าเจ้าของเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว ให้กำลังใจน้อง สู้ๆ เด้อ เก่งแล้ว จังซี่แหม เก่งแล้ว ตอนเอื้อยมาขึ้นใหม่ๆ เอื้อยแฮงเป็นฮ้ายกว่านี้ ร้องเทิงไห้กะพองกัน จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็ถือว่าเป็นลูกพ่อเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน กำลังใจจากพี่สาวส่งให้น้องสาว นั่นล่ะ สำหรับน้องฮักแพงก็ถือว่าต้องพัฒนาเจ้าของไปอีกหลาย ประสบการณ์ชั่วโมงการบินบ่ทันได้หลาย ก็ได้คำแนะนำจากนี่ล่ะ แม่ๆ พ่อๆ ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้อง ก็สุดยอดอีหลี
จับใจความก็ประมาณว่าสู้เอาเด้อ
ค่ะ
ล่ะ จังซี่แหม
ค่ะ
สำหรับคำแนะนำของพี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
แล้วฮักแพงวรัญญาภรณ์พี่น้อง ได้ฟังเรื่องราวของน้องจากปากแม่นมกัน
ค่ะ
ว่ากันว่าน้องฮักแพงนี่ ไปทำงานกับแม่นมกั้นตั้งแต่อยู่ ป.5
ค่ะ
ด้วยความยากลำบากของคนอีสานนี่แหละ ต้องดิ้นรนพี่น้อง ไปเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
อยู่กับอีหล่าเมกะแดน ตั้งแต่อายุจักขวบล่ะ ถ้าสิเว้าไปแล้ว ป.5 11 ขวบ 11 ขวบ แล้วน้องผ่านเรื่องราวมาเยอะ ว่ากันว่า เกือบเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ เด็กน้อยอายุน้อยๆ พี่น้อง เวลาไปได้ยินเรื่องราวของครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องราวของแม่ ที่ว่าแม่กันว่าลำบาก
ค่ะ
เป็นหนี้เป็นสิน หาทางออกบ่ได้ ผู้เป็นลูกนี่เฮ็ดจั่งใด พอจะฮู้ปัญหา เก็บเอามาคิดบัดทีนี้หน่อย จั่งใดจั่งสิหาทางซอยแม่ได้ เห็นแม่เครียด เห็นแม่สิหาปรึกษาผู้ใดก็บ่ได้
ค่ะ
ตัดสินใจไปทำงานตั้งแต่อายุ 11 ขวบ ไปเป็นแดนเซอร์ ขอไปเป็นแดนเซอร์ แม่นมกั้นก็รับเอาไว้ เรื่องราวก็ดีขึ้นตามลำดับ ก็พอได้ซอย ก็บ่ถึงกับว่าหลุดหนี้หลุดสิน บ่ได้ว่ากับดีขึ้นแฮง แต่ว่าก็ได้ซอย ซอยในส่วนที่น้องซอยได้
ค่ะ สำหรับเด็กน้อยวัยแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะแค่มีความคิดว่าสิซอยเหลือครอบครัว
แม่น
มีความคิดว่าสิซอยพ่อกับแม่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่น
แล้วเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังจากที่มาลัยเงินแสนแตกครั้งแรกในชีวิตของน้อง น้องก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณ ว่าจั่งใด ขอบพระคุณสำหรับมาลัยเงินแสนพวงแรกของชีวิต แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เคยได้สัมผัสเงินหลายขนาดนี้ เพิ่นว่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า ที่เมตตาหนู เป็นกำลังใจให้หนูตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ หนูบ่คิดบ่ฝันว่า 10 กว่ามื้อ หนูสิได้เห็นคนฮักคนเมตตากำลังใจ จำนวนมาลัยเงินเก็บหลายขนาดนี้ เพิ่นว่า หนูอยากกราบขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ หลายๆ เด้อจ้า ที่สานฝันให้เด็กคนนี้ได้เริ่มก้าวเดินแบบสมบูรณ์แบบ ถ้าบ่มีพ่อๆ แม่ๆ คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด หนูก็คงบ่มีกำลังใจในการพัฒนาเจ้าของ ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุช พ่อหน่อย พ่อโนนแม่บี และกะทุกๆ คนที่อยู่เบื้องหลัง ที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ได้ยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีที่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กน้อย บ่คิดว่ามื้อหนึ่งสิได้มายืนอยู่หม่องนี้ หนูสิตั้งใจเฮ็ดทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดเด้อจ้า เด็กน้อยคนนี้ต้องร้องลำเพลินให้ได้ ฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่น้องได้ออกมาโพสต์จังซี่ กำลังใจพ่อใหญ่ กำลังใจจาก บ่ว่าสิเป็น คือจั่งแม่นมติ๋มจังซี่ ที่สุดวันนี้ก็มาถึง เพิ่นว่า พ่อโจกะปังปังลูก แม่พวง น้องโซเฟียกะยินดีด้วยจ้าคนเก่งจังซี่แหม นางเอกประจำทีมงานพี่ออมแอม คนเก่งพี่ยินดีด้วยนะงับ เพิ่นว่า น้องกดรังสิมันต์สุดๆ ปังๆ เพิ่นว่า แล้วก็อีกหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะถือว่าจังใดล่ะ พอตั้งแต่เห็นความสำเร็จของ ลูกทีมพ่อใหญ่ สำหรับผู้บริหาร สำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ พ่อโจแม่นุชจั่งซี้ โอ้ย หัวใจอิ่มเอิบพ่อใหญ่ หัวใจเบ่งบาน เห็นลูกประสบความสำเร็จ 10 กว่าวันพี่น้อง มาลัยเงินแสนพวงแรกในชีวิตของน้อง แต่ว่าก่อนหน้านี้ 10 กว่ามื้อที่ผ่านมา น้องรวบรวมก็ได้เป็นมาลัยเงินแสนนั่นล่ะพ่อใหญ่ แต่มื้อคืนนี้ถือว่าพิเศษพี่น้อง 14 กุมภา เป็นมาลัยพวงใหญ่ มาลัยเงินแสนพวงแรกในชีวิต
แม่น
ค่ะ
ก็ดีใจนำน้อง ว่ากันว่าเงินจำนวนนี้บ่น้อยเด้
โอ้ย บ่น้อย บ่น้อยหรอกพ่อใหญ่
บางคนหาเป็นปีก็ยังบ่ได้
แม่นค่ะ
เออ นั่นล่ะ บัดทีนี้เฮาเห็นลูกเต้าได้จั่งซี้ เฮาก็ดีใจนำ
ค่ะ
เออ ก็เมื่อคืนนี้ก็มีโอกาสได้พ้อกับคุณแม่ คุณแม่ก็ยังสาวอยู่
ค่ะ
อายุแค่ 36 ปี
ค่ะ
เออ แล้วผมเชื่อว่า อีกบ่โดนพี่น้อง อีกไม่นานเกินรอ แม่ก็สิได้มาติดตามลูก คือจั่งแม่หน่อย ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม
ค่ะ
เพราะว่าหยัง เพราะว่ามาลัยหรือว่านี่มันคือรายได้หลัก
ค่ะ
ของศิลปินพี่น้อง ลำพังค่าโตผมเชื่อว่าบ่ได้หลายดอก
ค่ะ
บ่ได้หลาย แต่ละคนก็คือสิบ่หลาย เพราะว่าศิลปินวงหนึ่งก็ 300 จั่งซี้แหม
ก็คือพออยู่ได้ ไปได้มาได้เนาะ แม่น พี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วนที่ว่าเป็นเงินเก็บเงินออมนี่ล่ะ ก็สิเป็นมาลัยจาก FC แฟนคลับนี่ล่ะ จากพ่อๆแม่ๆที่ให้การสนับสนุน ที่ให้ความฮักความเมตตานี่ล่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเร็วอยู่พ่อใหญ่ สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่า วาสนา
วาสนา
วาสนาอีหลี นั่นล่ะ มีหลายๆคนที่อยากมาอยู่ตรงจุดนี้เนาะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าทุกคนสิเฮ็ดได้ สิมาอยู่จุดนี้ได้พ่อใหญ่
แม่น
ขึ้นอยู่กับนี่ล่ะ พลังรักของ FC แฟนคลับ สิให้ความฮักความหอมบ่ เรื่องความฮักความหอม มันเป็นเรื่องที่ว่าบังคับจิตใจกันบ่ได้พ่อใหญ่ แม่นบ่ล่ะ มันคือจั่งมีสายนิ่งสายแน่นดึงจองมาหากัน ซึ่งเมื่อคืนนี้พ่อฮักเนาะของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ เพิ่นได้มีการนำป้ายลูกสาวเป็นป้ายไปใส่หน้าเต็นท์แหมพ่อใหญ่ เป็นเขาเอิ้นว่าป้ายอิหยัง
ป้ายไวนิล
ป้ายไวนิลเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วก็มีขนมจีนหม้อใหญ่จาก FC แฟนคลับนำมาให้ แม่นมกันเห็นเพิ่นก็เอาไปให้กับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากหน้าหลายตา เห็นแล้วก็ โอ้ ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง
เมื่อคืนนี้เฮาไปเต็นท์ของน้อง
ค่ะ
สิเห็นได้ว่ามีศิลปินนี่ไลฟ์สด
ค่ะ
แล้วหลายๆคนก็บอกว่า พาไปหาน้องฮักแพงแหน่
ค่ะ
คือจั่งบ่าวตุ้ย
ค่ะ
บ่าวตุ้ย ไผอีกล่ะ อีกหลายๆช่อง เพิ่นไลฟ์สดอยู่ พ่อๆแม่ๆก็ เอ้า พาไปเบิ่งน้องฮักแพงแหน่ ก็ได้มีการถ่ายมาทางเต็นท์จั่งซี้แหม
ค่ะ
คือจั่งอาจารย์มหา อาจารย์มหา น้องไม้จั่งซี้ แอดมินไม้จั่งซี้
ค่ะ
ก็มีการย่างมาหาน้อง นี่ล่ะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเนาะ ก็ถือว่าพ่อใหญ่ก็ให้พรให้โอวาทซะไป ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ได้ ฉะนั้นแล้วเมื่อมีพ่อๆแม่ๆให้ความฮักความเมตตา
ค่ะ
ก็ขอให้อีหล่าเดินบนเส้นทางที่มันควรสิเป็น ตั้งใจเอา เฮาบ่แม่นว่าเฮ็ดเพื่อตัวเองอย่างเดียว เฮ็ดเพื่อพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นฮักแพงเจ้าของ อย่าให้เพิ่นผิดหวัง ว่าจั่งซั้นซะ เอ้า ต่อไปนี้ เชื่อว่าแม่ของน้องฮักแพงก็สิเซาขายแล้วล่ะลอตเตอรี่บัดทีนี้จักหน่อยนี่ มาติดตามลูก
ค่ะ
พอมันมีรายได้เข้ามาไปได้แล้วครับ ส่วนตรงนั้นก็ต้องวางไว้ มาเบิ่งแยงลูกเต้าเนาะเอ้า
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ เสียงใกล้เบิดแล้ว สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ